ประธานกรรมการบริหารกุศมัยกรุ๊ปที่จะมาพูดคุยถึงเรื่องราวของความพร้อมของ เอส เอ็ม อี ไทยนะคะ รวมถึงตลาดนี้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ ดรคะ
สวัสดีครับคุณแวร์ครับ
ค่ะ วันนี้เรา
สวัสดีครับ
เรามาบุกบ้านดร
ครับ
เลยนะคะ คือมาหาถึงตัวเลยนะคะ
ครับ
เพราะว่าเราได้อ่านบทความที่มันเป็นประโยชน์มากๆกับ เอส เอ็ม อี ไทยค่ะ แล้ววายคิดว่าเราควรที่จะขยายต่อสานต่อถึงสิ่งเหล่านี้เพื่อให้ เอส เอ็ม อี ไทยได้รู้อย่างทั่วถึงมากยิ่งขึ้นนะคะ
ครับยินดี
วันนี้มาพูดคุยกันกับดรเห็นดรเคยเขียนเรื่องของบทความตลาดนี้ แต่ก่อนที่เราจะไปพูดถึงตลาดนี้เนี่ยเรามาคุยกันถึงมุมมองของดรกันก่อนค่ะว่า ตอนนี้ดรมองภาพรวมของพฤติกรรมของการใช้เงินของผู้บริโภคเนี่ย สมัยก่อนกับยุคนี้มันแตกต่างกันยังไงแล้วคะ
พฤติกรรมการของผู้บริโภคใช่ไหมฮะ
อืม ค่ะ
ปัจจุบันนี้ก็มันเป็นยุคใหม่แล้วสมัยก่อนเรามี
อืม
generation generation X
ค่ะ
generation X generation Y
อืม
ตอนนี้มันเป็นกลายเป็น generation Z generation C ไปแล้ว
อ่าค่ะ
generation C นี่นี่หมายความว่ามีการเปลี่ยนแปลง ในหลายรูปแบบนะถ้าถ้าจะให้สรุปก็มีตัว
อืม ค่ะ
ห้า C ด้วยกัน
ค่ะ
ที่จะเปลี่ยนนะตัวที่หนึ่งก็คือตัว
อืม
connection
อืม
นะมีการติดต่อสื่อสารกันมากขึ้นถูกไหมฮะทุกวันเราต้องเอามือถือมากดไลน์ดูนู่นดูนี่ใช่ไหมฮะ
ค่ะใช่ ใช่ค่ะ ยุคแห่งสมาร์ทโฟน
มีการ
อ่า
ใช่เราใช้สมาร์ทโฟน connection กันมากขึ้นใช่ไหม
ค่ะอืม
มีการนอกจาก connection มากแล้วก็มีการเอ่อ communication มากขึ้นการติดต่อมีการ
อืม อ่า อืม
สื่อสารโดยการ
พูดคุยอืม
พูดคุยแล้วก็มีการส่งต่อนะฮะมีการ
อืม
curation มากขึ้นก็คือการส่งต่อ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะหรือว่า
อืม
แชร์ให้กับเพื่อนๆใช่ไหมฮะ
อืมใช่ค่ะ
แล้วมีการมีเป็น community นะฮะก็คือเป็นสังคมบางคนก็อาจจะตั้งเป็นบล็อกเกอร์มาหรือเป็น
ค่ะ ค่ะ อื ม เป็นพื้นที่ส่วนตัวในการเขียนค่ะ
ใช้พื้นที่ส่วนตัวในการที่จะคุยเรื่องการตกปลาคุยเรื่องการดำน้ำคุยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเป็นสังคมกลุ่มสังคมย่อยๆมากขึ้น
อืม อ่าใช่ใช่ค่ะ อ่าค่ะ
นะฮะ แล้วก็มีการ convenience ก็หมายว่าคนเราก็มีการช้อปปิ้งออนไลน์มากขึ้นแทนที่จะออกมาข้างนอกใช่ไหมฮะ
เมื่อก่อนจะนิยมออกไปข้างนอกมากกว่า
ใช่เดี๋ยวนี้มีการ e-commerce มากขึ้น
เดี๋ยวนี้ไม่ละ ค่ะ
ช้อปปิ้งออนไลน์ผ่านมือถือผ่านไลน์ผ่าน Facebook ก็ตามนะหรือหรือในแง่ตรงข้าม
ใช่ค่ะ
เอส เอ็ม อี ก็มีการขายของผ่านช่องทางนี้มากขึ้น
อืมค่ะ
ถูกไหม
อืม
และการติดต่อการเดินทางอะไรต่างๆเนี่ยรถติดก็ใช้
อืม
วิธีการ เดินทางโดย บี ที เอส หรือว่า
อืม
รถไฟฟ้ามากขึ้น
ค่ะ
นะฮะ
อืม
สุดท้ายก็มีเรื่องของการครีเอทีฟมากขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างในนี้ที่เราซื้อผลิตภัณฑ์หรือใช้บริการเนี่ย
ค่ะ อืม
จะต้องมีความแตกต่างมากขึ้นมี creativity มากขึ้นมีความความคิดสร้างสรรค์
อืม ค่ะ
บวกเข้าไปไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ไม่ว่าจะเป็น
อืม ค่ะ อืม
นวัตกรรมหรือต่างๆซึ่งตรงนี้จะเกี่ยวเกี่ยวข้องกับเกี่ยวข้องกับพฤติกรรมผู้บริโภคในตัวนี้นะฮะคือ creativity เนี่ยจะเกี่ยวเนื่องกับตลาด
อืม ค่ะ
niche ครับผมนะทั้งหมดนี้ที่พูดมาเกี่ยวเนื่องกับตลาด
อืม
niche หมด
อืม
พฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนแปลงไปตลาด niche นี่จริงๆแล้วเออมันก็มีนานมีมานานแล้วเพียงแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
ในยุคนี้
อืม
จำเป็นมากแล้วก็เหมาะมากครับ
อืมในยุคนี้จำเป็นมากแล้วก็เหมาะมากแสดงว่ามันค่อนข้างที่จะแตกต่างกับเมื่อก่อนละเมื่อก่อนนี่คือเหมือนกับว่าแค่ตั้งร้านแล้วคนยังไม่นิยมใช้อินเทอร์เน็ตกันหลากหลายมากมายขนาดนี้
ถูกต้องถูกต้องครับครับ
แล้วก็สังคมก็คือจะอยู่กันเป็นเพื่อนเพื่อนเป็นกลุ่มกลุ่มใครกลุ่มมันแต่เดี๋ยวนี้มันกลายเป็นกลุ่มออนไลน์
ครับ เดี๋ยวนี้เป็นสังคมใหญ่ฮะ
สังคมออนไลน์แชร์กันมากขึ้น
ครับ บางทีเราเราเล่นไลน์ใช่ไหมฮะเราก็จะมีกลุ่มใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
กลุ่มย่อยกลุ่มใหญ่ฮะมีทั้งมีทั้งหมดกลุ่มทั้งทั้งนักเรียนเก่าอะไรเงี้ยใช่ไหมมันค้นหากันง่ายขึ้น
อืม อืม ค่ะ อืมค่ะ
นะการติดต่อสื่อสารมันเหมือนกับเป็น network
ค่ะ
เป็นการเชื่อมโยงเป็นใยแมงมุมละอันนี้ทุกอย่างเป็นใยแมงมุมหมด
อื มเป็นเครือข่ายกันหมดเลย
นะ ใช่ใช่เหมือนกับว่าไอ้โลกนี้มันแคบลง
ค่ะ
บางทีเราไปเจอเพื่อนเจอซึ่งไม่ไม่เจอกันสามสิบกว่าปีอะไรเงี้ยใช่ไหม
เออไปเจอกันในโลกออนไลน์อ่าใช่ค่ะ
อ่าใช่ไหม อันนี้มันเชื่อมโยงมากขึ้นนะฮะอันนี้เชื่อมโยงมากขึ้นโลกมันก็แคบลงนั้นทุกสิ่งทุกอย่างการทำอะไรเนี่ยก็จะ
ค่ะ อืม
ง่ายขึ้น
อืม
ง่ายขึ้นก็ได้หรือยากขึ้นก็ได้นะ
ค่ะ
มองในระดับนี้
แสดงว่าการทำธุรกิจมันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงแบบอย่างเห็นได้ชัดอย่างเมื่อก่อนเมื่อก่อนนี่อาจจะแบบว่าธุรกิจใครธุรกิจมัน
แน่นอนครับ ถูกต้องครับ
แข่งขันกันว่าใครจะใครจะได้มากกว่าใคร
ครับ ครับ
ตอนนี้ไม่ได้แล้วใช่ไหมคะต้องหันมา
ตอนนี้ไม่ได้แล้วครับตอนนี้มันเชื่อมโยงกันหมดนะ
ค่ะต้องหันมารวมตัวกัน
คือคือถ้ามีอะไรเกิดขึ้นสักอย่างหนึ่ง ก็เกิดมาเป็นก็ต้องวิเคราะห์ว่าบริษัทนี้หรือว่าธุรกิจนี้เป็นคู่แข่งกับเราหรือเปล่า
อืม อืม
คู่แข่งทางตรงหรือเปล่าทางอ้อมหรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
สมัยก่อนเขาก็อยู่ใน
เขาก็จะแข่งกันเออ
สมมติเขาอยู่บางรักเขาก็ขายไปสินะ
อ่า
สมมติเราขายเครื่องครัวอยู่อยู่อยู่ฝั่งธนเขาขายอยู่บางรักก็ต่างคนต่างขายใช่ไหมต่างคนต่างมีกลุ่มลูกค้าของแต่ละกลุ่ม
ค่ะ ใช่ อืม
แต่ปัจจุบันนี้มันเชื่อมโยงหมดแล้วอย่าว่าแต่บางรักหรือว่าฝั่งธนเลยคุณอยู่เชียงใหม่หรือคุณอยู่ลาวหรือคุณอยู่อเมริกามันก็แข่งกันหมด
ค่ะ อืม อืมเพราะฉะนั้นจะต้องหันมาร่วมมือกันจับกลุ่มการสร้างความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องมีความแตกต่างนะฮะเพราะว่าเราถ้าเกิดมันถ้ามันเป็นสินค้าเอ่อ homogeneous product เป็นสินค้าโภคภัณฑ์สินค้าทั่วไปเนี่ยสมมติคุณขายข้าวเราขายข้าวเนี่ยมันก็แข่งกันโดยตรงถูกไหมก็จะแข่งกันที่ราคาเมื่อแข่งกันที่ราคาเมื่อมีจำนวน
นะคะ ค่ะ อืม ค่ะ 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 อืม อืม
เอ่อเรียกว่าเอ่ออุปอุปทานมากกว่าอุปสงค์เมื่อไหร่
ค่ะ
ก็จะต้องไงก็ต้อง
อืม
ราคาตกก็จะขาดทุน่
ใช
ถูกไหมครับทีนี้เราทำยังไงให้สินค้าเราไม่เป็นสินค้าโภคภัณฑ์ทั่วไป
ก็ยิ่งแย่เลย ค่ะ
ทำสินค้าเราแตกต่างกับเขา
อืม
นี่คือตลาดนิชนะ
อืมนะคะและทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยหลายคนก็ยังคงสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเนี่ยหลายคนถึงหันมาจริงจังเหลือเกินในการที่จะส่งเสริมผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ไทยแสดงว่าเศรษฐกิจในก่อนหน้านี้กับเศรษฐกิจยุคปัจจุบันนี้ค่ะมันมีเอฟเฟกต์กับ เอส เอ็ม อี ไทยมากน้อยยังไงอะคะ
อ๋อแน่นอนถ้าจะพูดในในประเด็นนี้นะฮะมันก็คงต้องพูดในแง่ของมหภาคหรือหรือ macro environment นะฮะ
ค่ะ ค่ะ อืม
มหภาคหมายว่าก็คือภาพรวมของประเทศไทย
อืม
มีผลกระทบจากต่างประเทศยังไงบ้างใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ในจริงๆแล้วการทำธุรกิจหรือว่าบริหารประเทศก็แล้วแต่เนี่ย
อืม
เราจะดูหลายหลายปัจจัยด้วยกันหรือหลายหลายแง่มุมด้วยกันใช่ไหมแต่ที่เรากำลังมองในส่วนใหญ่ที่
อืม
นักเศรษฐศาสตร์มักจะคุยกันก็คือคุยในเรื่องของเศรษฐกิจในด้านเดียว
ค่ะ ใช่
ในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจ
ค่ะ อืม
ในมุมมองของ จี ดี พี
ส่งออกอืมค่ะ
อ่าในมุมมองของ จี ดีพี ซึ่ง จี ดี พี ก็ประกอบด้วยการ จี ดี พี จริงๆมันมันมีหลายหลายแง่มุมนะ จีดี
ค่ะ
พี ในแง่ของรายได้ มองในแง่ของรายได้ หรือ จี ดี พี มองในแง่ของ consumption มองในแง่ของการบริโภคหรือว่าใช้จ่าย
ค่ะ
ปัจจุบันนี้ทั่วโลกส่วนใหญ่จะนิยม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะใช้วิธีการมอง จี ดี พี จากค่าใช้จ่ายจากการใช้จ่ายจากการบริโภค
อืม อืม ค่ะ
ก็จะมีตัวการบริโภคของประชากรเป็นหลัก
อืม
แล้วก็มีการลงทุนนะเป็นตัว I I การลงทุน
อืม
ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐและภาคเอกชน
ค่ะ
มีตัว G ก็คือตัวรัฐบาล government เนี่ย
อืม
government expenditure ก็คือรัฐบาล
อืม
มีการใช้จ่ายอะไรบ้าง อย่างปัจจุบันเห็นใช่ไหมการลงทุนรัฐบาลส่งเสริมนะส่งเสริม
ค่ะ
บี โอ ไอ ส่งเสริมเปิดเปิดไอเขตเศรษฐกิจพิเศษ
ใช่ ใช่ค่ะ
เพื่อให้กระตุ้นตัวนี้กระตุ้นการลงทุน
อืม
รัฐบาลทำอะไร รัฐบาลส่งเสริม เอส เอ็ม อี นะ
อืม
เพื่อให้ เอส เอ็ม อี มี
อืม
ต้นทุนการเงินที่ถูก มีต้นทุนการผลิตที่ถูก
ค่ะ อืม
มีต้นทุนการตลาดที่ถูก
ค่ะ
อันนี้เป็นหน้าที่ของรัฐบาล
ค่ะ
ที่ทำให้ช่วยบริษัทเล็กนะให้อยู่รอดได้โดยการสามทำตัวนี้ให้ถูก
อืม
ถูกก็คือดอกเบี้ยถูก
ค่ะ
อันที่หนึ่งตัวที่สองคือการค้าขายต้องถูก
อืม อืม ค่ะ
พื้นที่ค้าขายต้องถูก
ค่ะ
แต่ตอนนี้พื้นที่ค้าขายมันมันมันสวนทางนะฮะ
อืม
ตอนนี้ตัวนี้ควรควรจะแก้แก้ไข
อืมอันนี้ อันนี้ยังไม่มีมาตรการมาช่วย
หมายว่า ยังยังไม่ได้มีมาตรการช่วยตอนนี้นะฮะ
เออ ค่ะ
มีแต่ช่วยในแง่ของการทำตลาด
อืม
ริมคลองพดุงกรุงเกษมช่วยพวกโอท็อปพวกอะไรมากกว่า
อ๋อค่ะ
แต่ตัวเอส เอ็ม อี จริงๆเนี่ยตัว real sector ที่เป็น เอส เอ็ม อี จริงๆเนี่ย
ค่ะ
ยังไม่มีมาตรการช่วยหาพื้นที่ให้เขาค้าขายกัน
แล้วแล้วพวกงานออกบูธต่างๆอะคะ
โอ้ตัวนี้แพงมาก
อืม
สมัยก่อนผมออกบูธมาสิบปีที่แล้วเนี่ยมันประมาณบูธละสามหมื่น
ค่ะ
ปัจจุบันนี้ up ครับแสนกว่าบาท แสนขึ้นไป
โอ้โห
ซึ่งตรงนี้
มันอาจจะเกินกำลัง เอส เอ็ม อี หรือเปล่าคะ
เออมันไม่คุ้มฮะ
อ๋อ
ก็จริงๆการออกออกออกงานแสดงสินค้าเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
มันควรจะออกงานเพื่อ trade เพราะว่า trade exhibition trade exhibition หมายว่าเราออกไปเพื่อจะได้ตัวแทน
อืม อืม
หรือยี่ปัวมาขายของให้เราดังนั้นออกไปบูธละล้านกระปุมพูดถึง
ใช่ค่ะ
แต่ปัจจุบันมันมันปัจจุบันนี้มันไม่ใช่นะปัจจุบันนี้มันไม่ใช่หมายว่า
อืม ค่ะ
ออกไปแล้วมันได้ได้แต่ขายปลีก
อืม
นะซึ่งมีเพื่อนบางคนออกไปออกงานที่ลาวไปทำรังนกออกไปขายที่ลาวอุ้ยขายได้ตั้งสองแสนแน่ดีใจ แต่ขายได้ครั้งเดียวกลับมาลูกค้าก็ไม่ได้ซื้อต่อ
ค่ะ อื
ดังนั้นมันก็ไม่คุ้มเพราะค่าใช้จ่ายก็สองสามแสนละ
ม อ๋อ นี่ยังเป็นจุดอ่อนอยู่ใช่ไหมคะ
จุดอ่อนว่าการ exhibition เนี่ยไม่ควรจัด public exhibition ให้ให้มันเกลื่อนขนาดนี้ เพราะคนที่จะได้คือคนกลาง
อืม
คือคนที่ให้ให้เราเช่าถูกไหมฮะถ้าเราจัดเป็น
อืม ค่ะ อืม
trade exhibition เนี่ยปีนึงมีครั้งเดียวพอสำหรับแต่ละอุตสาหกรรมนะอ่าใช่ไหมเฟอร์นิเจอร์ครั้งเดียวใช่ไหม
ค่ะ อืม
สำหรับ trade นะ
ค่ะ
อ่าเฟอร์นิเจอร์ไม่ใช่มาเน้นขายปลีกไม่ใช่มาเน้นลดสต็อกนะลดสต็อกไว้ปลายปี
อืม ค่ะ
แต่ในช่วงต้นปีเนี่ยคุณต้อง
อืม อีกแบบหนึ่ง
หนึ่งถึงหกเนี่ยคุณต้องมี trade exhibition ที่เฉพาะเจาะจง
อืมค่ะ
ขายเสื้อผ้าขายเฟอร์นิเจอร์ขายรองเท้า
อืม อาหารเออ
ขายอาหารขายกระเป๋าอะไรสักอย่างนะ
อืม
คือจัดได้ตลอดปีอ่ะ นะแล้วมันก็ได้ผลเพราะว่าพวกผู้ซื้อจากต่างประเทศ
อืม ค่ะ
ใน เอ อี ซี หรือว่าในผู้ซื้อรายใหญ่ๆหรือเป็นยี่ปั๊วอะไรเราก็เชิญเข้ามา
อืม ค่ะ
ก็เชิญเข้ามาบางทีต้องออกค่าโรงแรมให้เขาด้วยนะบางทีต้องเพราะว่าเขาเป็นผู้ซื้อจริงๆอ่ะตัวจริงอ่ะใช่ไหมอ่า
อืม อืม ค่ะ อันนี้คือคือวิธีการหาคู่ค้าให้กับ เอส เอ็ม อี ไทยอีกแบบหนึ่ง
เป็นวิธีหนึ่งเป็นวิธีหนึ่งเท่านั้นเป็นวิธีหนึ่งที่ว่าลดต้นทุนการตลาดให้กับ
อืม
เอสเอ็ม
ค่ะ
อี ไทยแต่เมื่อกี้บอกรัฐบาลต้องช่วยถูกไหม
อืม ค่ะ
อ่าแล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือเกี่ยวกับ export และ import
อื ม
export import คือการนำเงินตราเข้าประเทศหักลบการ
อืม
เงินตราออกไปนอกประเทศ
ค่ะ
นะลบมาก็เรียกว่า net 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 profit หรือ net net deficit นะ
อืม
ถ้าขาดทุนหรือว่ากำไรจากตรงนี้กับกับกำไรเงินตราหรือว่าขาดทุนเงินตรารวมทั้งการท่องเที่ยวด้วย
อืม ค่ะ
การท่องเที่ยวก็คือได้เงินตราใช่ไหมฮะหรือคนเราออกไปเอาบาวไปเที่ยวต่างประเทศเที่ยวญี่ปุ่นก็คือเสียดุลใช่ไหม
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
หรือคนของเราออกไปทำงานต่างประเทศแล้วส่งเงินกลับมาก็ได้ดุล
อืม อืม
ใช่ไหมฮะอ่าแต่ถ้าไม่ส่งกลับมาก็ก็ไม่ได้ดุล
ค่ะก็จะเป็น
ใช่ไหมอันนี้คือเรียกว่าทั้งหมดภาพรวมคือ
อืม
ตัวเลขคือคือการคำนวณ
อืม
สถานะหรือสุขภาพทางเศรษฐกิจของเมืองไทย โดยใช้ตัวเลข
อืม เป็นตัววัด
ค่าใช้จ่าย
ค่ะ
เป็นตัววัด
อืมค่ะ
นะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วตรงนี้เราก็ยังไอ้ตัว จี ดี พี เนี่ยมันก็ยังไม่สมบูรณ์นะ
ค่ะ
มันไม่ได้ไปคิดค่าของไอ้การการที่แบบคนไทยไปลงทุนต่างประเทศอ่ะ
อืม
อ่านะเป็นทรัพย์สินของคนไทยอ่ะแต่เราไม่ได้บวกถ้าเขาบวกตัวนั้นด้วยก็เรียกว่า
ค่ะ อืม
จี เอ็น พี
อืม
หรือคนต่างชาติคนญี่ปุ่นมาลงทุนเมืองไทยอันนี้ก็ต้องลบออกไป
ค่ะ
ถ้าลบตัวนี้ออกไปก็เรียกว่า จี เอ็น พี นะก็คือเป็นเป็นของคนไทยอ่ะเน้นคนไทยแต่ว่า
อืม อืม
จี ดี พี มันเน้นประเทศไทย
ค่ะมันก็เลย
อ่า อันคนละคนละส่วนกันนะถ้าเป็นอย่างประเทศจีนประเทศญี่ปุ่นนะเขาจะไม่ไม่ดู
มองหมดเลย อืม
จี ดี พี เลยเพราะ จี ดีพีก็ติดลบตลอดแต่
อ๋อเหรอคะ
จี เอ็น พีก็โตตลอดเพราะว่าเขามีลงทุนในต่างประเทศเยอะ
ค่ะ อืม
โดยประเทศที่พัฒนาแล้ว
อืม จริงๆอันนี้ถูกต้องใช่ไหมคะหรือว่ายังไงคะถ้า
ถ้าประเทศประเทศประเทศที่ยังกำลังพัฒนาก็ถูกต้องนะต้องดูที่ จี ดี พี ก่อนเพราะประเทศเรายังมีเศรษฐีมหาเศรษฐีระดับ
อืม อืม
ร้อยล้านเหรียญเนี่ยที่ไปลงทุนต่างประเทศเนี่ยยังมีน้อยอยู่ไม่เกินยี่สิบเจ้า
อืม อืม
นะครับไม่เกินยี่สิบเจ้าดังนั้นเราก็ต้องดูที่ จี ดี พี เป็นหลักแต่ จีดี
ค่ะ
พี มันก็มันก็เป็นแค่ตัวบ่งชี้ว่าเศรษฐกิจเนี่ยน่าลงทุนหรือเปล่าเศรษฐกิจขณะนี้ของเมืองไทยเนี่ยน่าจะลงทุนหรือว่าน่าจะเปิดบริษัทใหม่ๆหรือเปล่า
อืม ค่ะ อืม
แค่นั้นเองจริงๆเดี๋ยวเดี๋ยวไปสนใจเยอะนะ จี ดี พี ก็เป็นตัวจริงตัวเลขแต่ละตัวมันก็มีมันก็มีมันก็มีข้อบกพร่องอยู่อะ
ค่ะ
อย่างส่งออกเนี่ยปัจจุบันเนี่ยตัวเลขส่งออกเขาใช้ตัวเลขอะไรเขาใช้ตัวเลข เอฟ โอ บี เพราะว่าเป็น จี ดี พี ใช่ไหมจี
อืม
ดี พี ก็คือถ้าคุณเกินอะไรที่มูลค่าที่ออกจากนอกประเทศเนี่ยจะไม่นับ
ค่ะ อืม
มันก็เอามูลค่าแค่ท่าเรือ มูลค่าส่งออกเอามูลค่าแค่อ่ามูลค่าแค่ท่าเรือแต่มูลค่านำเข้ามันมาจากต่างประเทศเนี่ยมาจากจีนมาจากญี่ปุ่นมาจาก
อืม อืม อืม
อเมริกามันรวมค่าขนส่งมาด้วยถูกไหมมันก็ไม่แฟร์ตัวนี้จุดนี้ไม่แฟร์เพราะมันถือกฎเกณฑ์จาก
อืม อืม
territory ถือกฎเกณฑ์จาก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 เข้ามาประเทศถึงจะนับออกนอกประเทศฉันไม่นับ
ค่ะ
เนี่ย
อืม
มันก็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 ไม่แฟร์อ่าไม่ไม่แฟร์ข้อที่หนึ่งนะข้อที่สองการ
ไม่สมดุลกัน อืม ค่ะ
consumption คุณวัดจากอะไรวัดจากยอดที่ซื้อขายกัน ว่าที่การเขามีการซื้อขายการซื้อขายมีบวกอะไรเข้าไปด้วยบวกภาษีภาษีแวตเข้าไปด้วย
ใช่ค่ะ
ถูกไหมบวกภาษีแวตบางทีการซื้อเนี่ยซื้อสินค้าตัวหนึ่งคุณอาจจะคิดซ้ำซ้อนก็ได้
อืม
เพราะจากผู้จากผู้ผลิตวัตถุดิบไปถึงผู้บริโภคมันต้องผ่านขั้น
ใช่ก็อาจจะจ่ายภาษีละ
สองสามสี่มันก็บวกบวกแวตไปเรื่อยๆสิ
อ่าค่ะ
ตัวนี้มันก็เพี้ยนเช่นครับ
อืมอันนี้ยังก็ยังคงเป็นปัญหาอยู่อ่า
มันเพี้ยนเพี้ยนหลายตัวเพี้ยนหลายตัวแล้วก็รัฐบาลนโยบายรัฐบาลหรือการลงทุนเนี่ยเวลาเวลาเวลาปล่อยเงินออกไปลงถึงรากหญ้าเลยเนี่ย
อืม ค่ะ
มันมีรั่วไหลหรือเปล่า
อื
ในระหว่างทาง
ม
ดังนั้นตัวเลข
ค่ะ
จี ดี พี เราอย่าไปสนใจเยอะเอาเป็นเอาเป็นได้ว่าเป็นข้อมูล
ความอ่าข้อมูล
อ่าข้อมูลว่าตัวเลขเศรษฐกิจปีนี้โตเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ยเป็นแค่ข้อมูลจริงๆเวลาทำธุรกิจเนี่ยมันดูหลายปัจจัย
อืม ดูความเป็นจริงอืม
ดูตั้งแต่เศรษฐกิจ ดูตั้งแต่สังคมดูตั้งแต่วัฒนธรรมดูว่าการเมืองนิ่งไหมนะดูว่ามีกฎหมายอะไรที่มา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 บีบคั้นหรือว่า
อืม
จำกัดสิทธิ์การทำธุรกิจที่เราจะทำหรือเปล่า
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยมันเยอะแยะมีเรื่องรู้เรื่องอะไรประชากรดูเรื่องอายุของประชากรในประเทศแล้วอย่างที่คุณคุณคุณแววเบื้องต้นอ่ะพฤติกรรมผู้บริโภคเป็นยังไงในช่วงนี้
อืม อืม ค่ะ อืมค่ะ
เขาชอบกินอะไรชอบอะไรเงี้ยเนี่ยพวกนี้เขาจะศึกษาพวกนี้หมดเวลาทำทำการลงทุนนะต่างชาติจะลงทุนหรือรัฐบาลมีสนับสนุนไหมเรื่องเอ่อ
ค่ะ
economic zone เนี่ย
ค่ะ
มีการทำ infrastructure ไอ้พวกถนนหนทางอะไรไหมมีการลงทุนพวกนี้ไหมอ่าอะไรเงี้ยหรือโทรศัพท์มีไหมไฟฟ้ามีไหมนะ
ค่ะ อืม อืม
ถนนหนทางรถไฟฟ้า
อืม
ความเร็วสูงรถไฟฟ้า บี ที เอส ในอนาคตที่ฉันจะอยู่เนี่ยฉันจะอยู่คอนโดเนี่ยคุณมี
ค่ะ
บี ที เอส ให้ฉันเดินทางสะดวกไหมแต่พวกนี้เขาพิจารณาพิจารณาหมด
อืม ค่ะ มันลิงก์กันไหม
ลิงก์ใช่
เส้นทางเดินทางอ่า
ใช่มันมีหลายปัจจัยฮะคือ
ค่ะ
ไอตัว จี ดี พี เป็นแค่ตัวเลข
ค่ะ
แต่มีปัจจัยที่เขาพิจารณาที่ไม่ใช่ตัวเลข
อืมอีกเยอะ
อีกเยอะเลยอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
คือไม่ใช่ตัวเลขนะฮะ
ค่ะ
ตัวเลขเป็นแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอง แต่ว่าประเทศไทยส่วนใหญ่จะคุยแต่
อืม
จี ดี พี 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 มันไม่ได้กำหนดอนาคตของเรา
ค่ะ
และอย่างเวลาเศรษฐกิจโตเนี่ยมันโตทิ้งประมาณปีสองปีเท่านั้นเอง
ค่ะ
เวลาภูเขามันถึงยอดอ่ะมันขึ้นแค่ปีสองปีหลังจากนั้นมันก็ลงลง
อืม ค่ะ
ดังนั้นเศรษฐกิจขาตกขาลงมันเยอะกว่านะ มาประมาณ
อืม
ห้าถึงแปดปี กว่าจะขึ้นทีหนึ่งห้าถึงแปดปีนี่ถ้าเรามาพูดทุกปีไอ้ปีนี้เศรษฐกิจดีไหมปีหน้าเศรษฐกิจดีไหมนักลงทุนเนี่ยรายใหญ่ๆนะเขาไม่มองแบบนี้ครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ เขาไม่ได้มองแค่ จี ดีพี
เขาไม่ได้มองแค่นี้เขามองปัจจัยว่าเอออีกอีกห้าปีอีกสิบปีเพราะกว่าเขาจะลงทุนทีหนึ่งก็กว่าจะคืนทุนทีหนึ่งมันเกินสามปีอยู่แล้วบางทีหกปีเลยกว่าจะได้คืนทุนเพราะฉะนั้นเขาไม่มองแค่
อ่า อืม อืม
ปีสองปีเขามีมองไปทีสิบยี่สิบปีห้าสิบปีก็มี
อื
อย่างอย่างคุณดูไอ้ไอ้ไอ้ทางรถไอ้ไอ้ไอ้รถไฟรางคู่หรือต่างหรือว่า
ม
บี ที เอส หรือว่าเอ่อทางด่วนต่างๆเนี่ยเขามองกี่ปีอ่ะเขาเซ็นสัญญาทีกี่ปีอ่ะใช่ไหม
ค่ะ หลายปีเลย
อ่าสิบห้าปียี่สามสิบปีห้าสิบปีถูกไหมฮะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเขาจะไม่มาซีเรียสกับการประกาศตัวเลข จี ดี พี แต่ละปีหรอก
ใช่ใช่เขาไม่สนใจเลย
เขาไปมองเรื่องอื่นแล้ว
ผมก็ไม่สนใจผมบอกตรงๆเวลาผมทำธุรกิจผมไม่เคยดูเลยว่าไอ้
ค่ะ
จี ดี พี มันจะโต สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมฮะ
ค่ะ อืม
ผมไม่ได้ผมผมไม่ได้ทำไอ้ผมอยู่ real sector ไง
อืม
real sector มันต้องอาศัยระยะเวลา
ค่ะ อืม
ไม่ใช่ว่าเอาตีหัวเข้าบ้าน
ค่ะ
วันนี้ลงทุนพรุ่งนี้เอากำไรอย่างนี้คุณไปเล่นหุ้น
ค่ะ แล้วแล้วแล้วอย่างดรมองอะไรอะคะอ่านอะไรอะคะการที่แบบว่าจะลงทุนต่อไปหลายๆปีหลายๆปีเนี่ยนักลงทุนส่วนใหญ่เขามองกันที่อะไรคะ
มันก็ต้องมองว่าเอ่อมองช่องว่างการตลาดถ้าเราเป็นเราเป็นบริษัทเล็กอ่ะหรือตัวเล็กๆอ่ะใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
เราเป็นตัวเล็กๆเราต้องมองช่องว่างการตลาดนะช่องว่างการตลาดนี่สำคัญมาก
อืม ค่ะ
มองช่องว่างการตลาดกับมองคู่แข่งอันนี้สำคัญที่สุดเลย
อืมค่ะ
นะช่องว่างและคู่แข่งคุณต้องมองว่าเพราะคุณคุณไม่จำเป็นว่าถ้าเกิดคุณมองในตลาดตลาดตลาดแมสเนี่ยตลาดกว้างใช่ไหม
ค่ะ
ถามว่าถ้าเรามองตลาดกว้างเนี่ยก็เท่ากับว่าเราไปต่อยมวยแบบไม่มีรุ่น
อืม
มวยข้างถนนอ่ะไม่มีรุ่นใช่ไหม
ค่ะ
ต่อยมวยต่อยมวยไม่มีรุ่นคนไทยตัวเล็กว่ะคนเอเชียตัวเล็กว่ะไปต่อยกับฝรั่งอ่ะเฮฟวีเวทอ่ะคุณ
ค่ะ
junior bantamweight คุณ
อื ม อืม
ว่าต่อยเฮฟวีเวทคุณมีโอกาสชนะไหมฮะ
อืม
ยากใช่ไหม
ยากละ
เช่นกันเช่นกันถ้าคุณคุณจะทำอะไรที่มาแข่งกับบริษัทใหญ่ๆอ่ะ
ค่ะ
คุณอาจจะเก่งกว่าเขาอ่ะคุณอาจจะมีกองทัพอยู่คุณเป็นเล่าปี่อ่ะคุณเป็นกองทัพอยู่แสนคน
ค่ะ อืม ค่ะ
คุณเป็นกองทัพโจโฉมีสองล้านคน
อืม
ถึงคุณสามารถฆ่าเขาตายสองแสนคนคุณก็ยังแพ้ถูกไหม
อืม อืมใช่ค่ะ
ถูกไหมเพราะฉะนั้นคุณอย่าไปวัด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 เทียบรุ่นข้ามรุ่นอย่าข้ามรุ่น
อืม
เอส เอ็ม อีห้ามข้ามรุ่นนะ
อืม ค่ะ
ต้องไปในกลุ่มที่เป็นรุ่นเดียวกัน
รุ่นเดียวกัน
นะหรือไปในหาช่องว่างที่ ตลาดที่มันไม่มีคู่แข่ง
อืมหรือคู่แข่งน้อย
ที่เรากลัวที่สุดคือคู่แข่งถูกไหม
ใช่ใช่ค่ะ
ที่ผมพูดว่าข้ามรุ่นก็คือว่าคู่ต่อสู้คนนี้มันใหญ่กว่าเราใช่ไหมเออเราจะหาคู่ต่อสู้เล็กกว่าเราได้ไหมหรือหาไอ้ไอ้ไอ้เวทีที่มันไม่มีคู่ต่อสู้ได้ไหม
ค่ะ อืม
ถ้าไม่มีคู่ต่อสู้ดีไหมฮะ
ค่ะ ก็ดีนะคะ
ดีไหมฮะเอาดีใช่ไหมเราเหมือนกับผูกขาดใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ธุรกิจที่มีกำไรส่วนใหญ่ก็คือธุรกิจสัมปทานธุรกิจผูกขาดในสมัยก่อนนะฮะ
อืม อืม
ผูกขาดนี่กำไรแน่นอน
อืม
ขายเหล้าผูกขาด
อืมค่ะ
นะขายน้ำมันผูกขาดกำไรไหม
ค่ะ
กำไรไม่มีใครแข่งกับเราอ่ะ
อืม
เราเป็นผู้กำหนดอ่ะผู้กำหนดเกมอ่ะเกมนี้
อืม ค่ะ
หัวใหญ่สุด
อืม
หัวจะกำหนดราคาเท่าไหร่ก็ได้ใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าหรือไม่ซื้อวัวก็ไม่วัววัวก็ไม่ขายเลยหรือก็ไม่มีของขาย
อื
นะ
ม
เหมือนสมัยก่อนที่เขาต้องทำไมเขาต้องผูกขาดการผูกขาดไม่ใช่ว่าเราทำคนเดียวเราจะรวมกลุ่มกันผูกขาดก็ได้
ค่ะ
เหมือนเยาวราชสมัยก่อนเวลาสั่งสินค้าจากจีนจากอะไรมาเขาก็จะรวมกันกลุ่มเป็นสมาคม
อืม อ๋อค่ะ
เวลาสั่งเข้ามาก็จะกำหนดราคาเองอะไรเองอะไรเอง
อื ค่ะเพื่อสร้างอำนาจต่อรองไป
ใช่ไหมฮะก็เนี่ย ถูกต้องถูกต้อง
ในแบบของเรา
สร้างอำนาจต่อรองอย่าง เอส เอ็ม อี ของเราก็ต้องสามัคคีกัน
ค่ะ
สมมติว่าทำในธุรกิจเดียวกันสมมติคุณทำแมสอยู่แล้วเอาพูดตรงๆว่าคุณทำเสื้อผ้าอยู่แล้วคุณทำ
ค่ะ อืม
รองเท้าอยู่แล้วคุณทำ
อืม อืม
พวกรองเท้ากระเป๋าอะไรพวกนี้อยู่แล้ว
อืม
แว่นอยู่แล้ว คุณจะทำอยู่ดีเว้ยคุณอยู่ดีคุณมาเปลี่ยนเป็น niche เนี่ยคุณก็มีความเสี่ยงนะ
อ่า
ใช่ไหม
ค่ะ
อยู่ดีคุณทำเสื้อผ้าทุกทุกประเภทเลยเสื้อยืดเสื้อคอกลมเสื้อคอวีเสื้อโปโล
ค่ะ
นะอยู่ดีๆคุณบอกว่าเอ้ยไม่เอาละฉันไม่ทำทุกอย่างละฉันจะทำเสื้อ คอกลมสำหรับคนอ้วนๆ extra size นะคนอ้วนคนตัวสูงๆคน
น่าเจาะเจาะเป้าหมาย ละ อืม อืม
เมตรแปดสิบขึ้นไปอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
นะกลุ่มคนจากคนถือว่าเป็นมีคนใส่เสื้อผ้าเจ็ดสิบล้านคนเนี่ย
ค่ะ ลดลงมาละ
มาจะเหลือแค่ หนึ่งแสนคนนะ
อ่า
ใช่ไหม
เขาก็เสี่ยงละ
อ่าคุณคุณมีความเสี่ยงนะว่าตลาดมันใหญ่พอไหมมันมันตลาด
ค่ะ อืม
niche ก็คือคือ niche คือเล็กใช่ไหม
ค่ะ
แต่ไอ้เล็กตัวเนี้ยมันพอคุณกินหรือเปล่าเค้กก้อนเล็กๆแต่มันพอคุณหรือเปล่าคุณต้องคุณต้องคำนวณดูนะ
อืม อ๋อ ค่ะ
หรือมันอาจจะพอแต่ว่ามันยังไม่มา
อืมค่ะ
เนี่ย เหมือนเหมือนในห้างเทียมโจวัฒนาที่พูดพูดพูดบ่อยๆคือว่า
ค่ะ
เขาเรียกว่ารู้ต้องว่ารู้จังหวะในการทำธุรกิจนะรู้จังหวะเข้าจังหวะออก
ค่ะ อืม
รู้จังหวะในการลงทุนว่าจะลงทุนมากลงทุนน้อยเร็วช้าหนักเบา
อืม ค่ะ
เนี่ย
อืม
ตัวนี้ผมก็เอาเป็นครูนะ
เป็นสิ่งที่บ่งบอกได้ว่าถึงแม้ว่าจะเป็นตลาดแมสหรือว่าตลาดธุรกิจขนาดใหญ่บางทีเนี่ยเขาก็ไม่สามารถที่จะทำได้ทุกอย่าง ไม่สามารถที่จะเคลื่อนไหวได้ได้ทุกอย่างเท่ากับ
ถูกต้อง
เอส เอ็ม อี ที่จะมาหันไปจับตลาดนี้
จริงๆเขาก็อาจจะทำได้ทุกอย่างเพียงแต่ว่าเขาเห็นว่ามันเล็กเกินไป
อ่าเขาเขาคือเขาจะมองอีกเลเวลหนึ่งอยู่แล้ว
มันไม่น่าสนใจมันไม่คุ้ม นะมันไม่คุ้มกับเขานะเขาจะมีเป้าหมายว่าเอ้ยสมมติธุรกิจใหญ่นะถ้าตลาดที่ต่ำกว่าร้อยล้านฉันไม่ทำหรือต่ำกว่าพันล้านฉันไม่ทำ
อ่า ค่ะ ค่ะ อืม
ฉันจะเอาแต่ แบบใหญ่แต่ว่าใหญ่นี่คือต้องอนาคตดีด้วยนะ
ค่ะ
ถ้าเกิดจะลงทุนเป็นเยอะๆอนาคตอีกห้าสิบปีต้องดีด้วยนะ
อืม
ไม่ใช่ดีวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ดีปีนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ดับอย่างนี้ฉันไม่เอา
อืม ค่ะ อ่ะ และอย่างที่ดรบอกมานะคะ การที่เขามองเรื่องของการลงทุนไปอีก ต้องดีไปอีก สิบ ปี ต้องดีไปอีก ห้าสิบ ปี ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจขนาดใหญ่ก็ตาม หรือว่าเป็น เอส เอ็ม อี ขนาดเล็กก็ตาม แสดงว่าขึ้นชื่อว่าเป็นผู้ประกอบการต้องอ่านความต้องการให้ออก ต้องอ่านตลาดให้ออกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการอ่านตลาดให้ออกนะคะ
ครับ
แล้วก็อ่านความต้องการให้ออกรวมถึงตลาดนี้นะตอนนี้มีอะไรบ้างนะคะ กลับมาพูดคุยกันต่อช่วงหน้า ช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ